ถ้าใจยังเต็มไปด้วยการแบ่งแยก เราจะไม่มีวันรู้จักความรักที่ไม่ทุกข์ พรหมวิหารสี่คือธรรมของผู้มีใจสูง ไม่ใช่แค่รักตัวเอง แต่รักได้โดยไม่ยึด รักได้โดยไม่เบียดเบียนใคร เมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา เอื้อใจเมื่อเห็นผู้อื่นทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเจริญ อุเบกขา วางใจเป็นกลางเมื่อถึงเวลาต้องวาง ไม่ใช่แค่รู้จักสี่คำนี้ แต่คือการฝึกให้ใจเป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ลำเอียง ไม่เลือกปฏิบัติ รักคนใกล้ และให้อภัยคนไกลได้เท่ากัน เมตตาจะสัพพโลกัสมิง มานสังภาวเยอปริมาณัง จงเจริญเมตตาไม่มีประมาณแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ใจที่มีพรหมวิหารจะไม่ยกตน ไม่เหยียบคน และจะสงบแม้โลกจะไม่ยุติธรรม